ครับผมนายเทิดเกียรติทองลา ประธานกลุ่มสัมมาชีพชุมชน กลุ่มแปรรูปยางรถยนต์ ในหมู่บ้านเฮานี่มีฮ้าน ปะยางรถยนต์อยู่ เห็นยางรถยนต์ไปกองอยู่หน้าฮ้านเขา เขาก็แจกกระจายไปนะครับ เขาว่าส่วนอีกส่วนหนึ่งเอาไปเผาถิ่ม ก็เลยคิดว่าสิ่งที่เขาบ่ได้ใช้ประโยชน์แล้วเฮาเอามาเฮ็ดให้เกิดประโยชน์ได้ใช้ประโยชน์ได้ ก็เลยได้ตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาครับเฮาก็ใส่กระถางที่เขาถิ่ม นี่นะครับมาสร้างให้เป็น กระถางปลูกต้นไม้ เฮาที่เฮาผลิตเดี๋ยวนี้ก็มีกระถางปลูกต้นไม้ถังใส่น้ำให้งัวให้ควายนะครับ แล้วก็ รางอาหารเป็ดไก่ ชิงช้า นะครับที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่แล้วก็กระเช้าปลูกต้นไม้ ครับ ลูกค้าก็มีมาตลอดนะครับ ซึ่งหลังจากที่เฮาตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วนี่ ก็มีลูกค้าเข้ามาสั่งหลาย บ่ว่าสิเป็นหมู่บ้านที่เขาร่วมโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหรือหน่วยงานบ่ว่าสิเป็นเกษตรอำเภอพัฒนาชุมชนจังซี่เพิ่นก็มาสั่งจากเฮาหรือศูนย์เรียนรู้ เฮือนโฮมแห้งครับพิบูลมังสาหารเพิ่นก็มาสนับสนุนอุดหนุนเฮานะครับก็มีลูกค้ามาตลอดนะครับ ในส่วนของสมาชิกเฮา ก็มีส่วนมากเป็นวัยกลางคนขึ้นไป ทุกคนก็มีความเอาใจใส่มีความรับผิดชอบในงานครับ แข็งแรงทุกคนครับ แล้วก็ งานทุกขั้นตอนเป็นหมดทุกคนสามารถเฮ็ดได้ตั้งแต่การเขียนลายจนฮอดถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการทาสีทุกคนเฮ็ดได้ทุกขั้นตอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นส่วนที่ดีว่า สำหรับผู้สูงวัยที่มีกิจกรรมร่วมกัน นะครับ ถ้ามาอยู่นำกัน แต่ละคนก็มีเรื่องมีราวต่างๆที่มาเว้ามาคุยกันแลกเปลี่ยนกัน ก็เฮ็ดให้จิตใจเฮาสดชื่นขึ้น ถ้าเฮาอยู่บ้านเฮาบ่มีงานเฮ็ดก็นั่งเฝ้าโทรทัศน์ <laughs> มันก็มีแต่ค่าใช้จ่ายนะครับค่าไฟเปิดโทรทัศน์ไว้เปิดพัดลมไว้นะครับอาจสิเหงาแต่คันมาอยู่ในกลุ่มนี่เฮาก็มีเรื่องมีราวเว้ากันคือสิมีเรื่องมาเว้าสู่กันฟังหัวตลอดนะครับคราวเดียวเบิดมื้อ <laughs> กันก็ไปเฮ็ดงานนะครับเฮ็ดให้สุขภาพดีขึ้น นะครับแล้วก็มีอีกหลายคนสนใจอยากเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่มนะครับทางกลุ่มก็ยินดีครับ ครับก็ใช้กระถางนี่เป็นเครื่องมือ เป็นกิจกรรม ดึงให้สมาชิกเข้ามากิจกรรมร่วมกัน นะครับ <laughs> ผลตอบรับนะครับ กทางสมาชิกนี่ พอใจครับพอใจว่าการผลิตและก็จำหน่ายแต่ละครั้งหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเราก็ปันส่วน ภูมิใจในผลงานของเจ้าของนะครับก็ได้พูดเทื่อละพัน 2,000แบ่งกันไปนะครับ ในส่วนของบุคคลภายนอกก็เริ่มรู้จักกลุ่มของเราหลายนะครับรู้จักอนาคตก็วางแผนไว้ว่า 1รูปแบบ ของผลผลิต ที่สร้างรูปแบบให้หลากหลายขึ้นนะครับ 2เฮาสิมีร้านอยู่ ถนนใหญ่ วางสินค้า ซึ่งเฮาก็ได้กำหนดตัวบุคคลไว้แล้วว่าไผสิรับผิดชอบอิหยังแหน่นะครับ 3เรื่องการจำหน่ายเฮา สิแบบเชิงรุกคือเข้าหาหน่วยงานต่างๆ ที่ใช้สินค้าประเภทนี้ ภูมิใจในผลงานของเจ้าของนะครับก็ได้พูด เทื่อละพัน 2,000แบ่งกันไปนะครับบุคคลภายนอกก็เริ่มรู้จักกลุ่มของเราหลายครับรู้จักกลุ่มเราหลายเริ่มมาสั่งหลาย เฮาก็ ยังรอว่าเดี๋ยวนี้เฮาบ่พร้อมสิไปวาง ตลาดได้ เฮาก็ รับตามลูกค้าสั่งอยู่ในช่วงนี้